สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาคุยถึงดวงชะตานะครับของชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภนี่นะครับ คือคนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน นะครับว่าดวงของชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงของท่านจะเป็นไปในแนวทางในทิศทางใดนะครับเราก็จะมาพูดคุยมาไกด์รายดวงนะครับ ในคลิปนี้ซึ่งนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งนะครับซึ่งในวันที่เก้านะครับดาวพุธย้ายเข้าราศีกุม วันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมีน วันที่สิบเจ็ดดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลวันที่สิบเก้าดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีมีนนะครับวันที่ยี่สิบหกดาวพุธย้ายเข้าราศีมีนและวันที่ยี่สิบเก้า ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีกุมนี่นะครับซึ่งดาวที่ให้คุณนะครับก็คือดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราชดาวเสาร์ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีดาวอังคารได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคส่วนดาวที่ให้โทษนะครับเป็นนิจก็คือดาวราหูเป็นปะก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งดาวเหล่านี้เมื่อมีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในช่วงนี้จะส่งผลต่อชาวราศีพฤษภยังไงนั้นนะครับเรามาดูในคลิปนี้นะครับ ดูซึ่งดวงของชาวราศีพฤษภนี่นะครับหรือชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดวงในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงต้นเดือนมีนาคม การเงินของชาวราศีพฤษภก็ถือว่าการพูดคุยการเจรจานะครับการติดต่อสื่อสารหรือการใช้สื่อสังคมออนไลน์เข้ามานะครับก็จะนำมาซึ่งความหวังความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของเงินทองให้กับชาวราศีพฤษภพอสมควรนะครับ และตั้งแต่ เดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา มันก็จะเป็นเช่นนี้เช่นเดียวกันนะครับกับช่วงต้นเดือน นะครับ และในช่วงวันที่เก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะก็ย้าย นะครับเข้าสู่ราศีกุมในภพกัมมะวันจะทำให้ นะในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของเงินเงินทองทองของชาวราศีพฤษภนะครับถ้าท่านมีความขยันมีความเพียรมีความพยายามในการประกอบอาชีพในการทำงานในการทำธุรกิจในการทำโครงการโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยนะครับยิ่งท่านทำมากท่านก็จะมีรายได้มีรายรับ เข้ามามีเงินเพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ คนที่ประกอบอาชีพในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวการประกอบอาชีพค้าขายก็จะได้รับผลตอบแทนผลประกอบการหรือกำไรเพิ่มมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับคือได้รับ ผลกำไรเพิ่มมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือบางคนบางท่านเป็นนายหน้า นะท่านเป็นนายหน้าในเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์หรือในเรื่องอื่นๆก็ตามนี่นะครับ ก็จะได้รับผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน และดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเขาเรียกว่าเจ้าเรือนพันธุในช่วงวันที่ สิบสี่ นะครับมีนาคมก็โคจรไปอยู่ในภพราพะจะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนะครับจะมีโชคมีลาภเข้ามาไม่ขาดสายมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องในเรื่องของการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีให้อุปถัมภ์ค้ำชูเลี้ยงดูเราเป็นอย่างดีมีเกณฑ์นะครับที่จะได้โชคลาภไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นบ้านเป็นรถเพราะนั้นชาวราศีพฤษภนะครับมีเกณฑ์มีโอกาส นะครับหลังวันที่สิบสี่มีนาคมท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้ ที่ดิน ได้บ้านได้รถ นะครับหรือได้รับมรดกจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะครับและหลังจากวันที่ยี่สิบหกมีนาคมเป็นต้นไป นะครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรไปอยู่ในภพราพะก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับจะหยิบจะจับอะไรขึ้นมามันก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองนะครับซื้อง่ายขายคล่องการประกอบอาชีพ ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัว นะครับ ก็เป็นว่านะครับบอกเลยว่าราบรื่นนะครับซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อง่ายขายคล่องมีความเจริญรุ่งเรืองได้ผลเขาเรียกว่าได้รับผลตอบแทนได้รับกำไรเพิ่มมากขึ้น มีโชคลาภเข้ามานะครับให้ชาวราศีพฤษภได้ชื่นอกชื่นใจอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเป็นต้นไป ถือว่าช่วงปลายเดือนนะครับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการเงินดีมากๆนะครับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในเดือนมีนาก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลมีเงินเก็บเงินออมเพิ่มมากขึ้นหรือบางคนบางท่านนะครับอาจจะในช่วงที่ผ่านมา เงินก็ไม่เหลือเก็บเงินก็ไม่เหลือฝากเลยในช่วงเดือนมีนาคมนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนก็มีโอกาสสูงนะครับที่ชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บมีเงินออมมีเงินฝากนะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับในเรื่องของการเก็บออมเงินเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมานะครับดวงในเรื่องของการงาน ดวงการงานของชาวราศีพฤษภนี่นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมา ในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภนะครับส่วนใหญ่แล้ว คนที่เป็นชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับท่านจะต้องพึ่งพาตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่การประกอบอาชีพธุรกิจกิจการต่างๆนะครับก็ยังไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงที่ผ่านมาและในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงต้นเดือน ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวและดาวอาทิตย์ก็ไปสถิตกลุ่มในภพการงานเพราะฉะนั้นจะส่งผลดีนะครับในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภพอสมควรการลงทุนการเริ่มต้นทำธุรกิจกิจการต่างๆนะครับก็ใช้ผลดีพอสมควร ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของอาชีพการงาน และส่วนใหญ่ในช่วงต้นเดือนนะครับการประกอบอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์บ้านรถยนต์ ยานพาหนะอะไรต่างๆพวกนี้นะครับจะส่งผลดีในเรื่องของการงานของท่าน และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายตำแหน่งในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับไปอยู่ในภพกัมมะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวแห่งคุณงามความดีไปอยู่ในภพการงาน และยังได้ตำแหน่งที่เป็นองค์เกณฑ์อีกซะด้วยนี่นะครับ ก็ต้องบอก นะครับชาวราศีพฤษภเลยว่าเรื่องของการงานในช่วงปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นไปงานของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าข้าราชไม่ว่าจะเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานทั้งของรัฐและเอกชนเนี่ยนะครับหรือทำงานในห้างร้านในบริษัทต่างๆเนี่ยครับก็มีโอกาสมีเกณฑ์สูงมากนะครับที่ชาวราศีพฤษภนะ ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น และคนที่จะไปสอบบรรจุนะยิ่งคนที่จะไปสอบบรรจุจะไปสอบเข้าทำงานในหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะสอบบรรจุรับราชการก็มีโอกาสสูงที่ชาวราศีพฤษภนะครับ จะสอบบรรจุได้เพราะมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภจะได้ทำงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี หรือคนที่กำลังมองหาอาชีพหรือธุรกิจ นะอยากมีธุรกิจส่วนตัวอยากมีอาชีพส่วนตัวอยากมีกิจการส่วนตัวก็มีโอกาสมีเกณฑ์สูงที่ท่านจะได้เป็นเจ้าของกิจการ บางคนบางท่านกำลังคิดกำลังวางแผน ยังไม่ได้ลงมือทำเพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาโรคภัยไข้เจ็บระบาดนี่นะครับ หลังช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปนะครับลงมือทำแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานนะครับคนที่หางานยังไม่ได้งานก็มีโอกาส นะครับมีโอกาสสูงที่ท่านจะได้งานท่านไปสมัครสอบท่านไปสัมภาษณ์ไปยื่นสมัครไว้เขาจะเรียกให้ท่านไปทำงาน ตำแหน่งว่างตำแหน่งว่างนะครับในเรื่องของอาชีพการงานก็จะ มีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า ตามดวงชะตาลัคนาประเทศไทยแล้วนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไปปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นไปโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนี่นะครับที่กำลังระบาดอยู่จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะส่งผลดีในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของอาชีพการงานทุกๆท่าน นะครับรวมทั้งชาวราศีพฤษภด้วยซึ่งก็ถือว่าการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนถือว่าดีมากๆนะครับการงานเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะครับ ต่อมาใน เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องสุดท้าย ก็จะเป็นในเรื่องของความรักนะครับดวงในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภท่านที่ต้องการที่จะมีบุตรนะครับมีธิดานะครับอยากมีทายาทกำลังเปิดอูที่จะปั๊มทายาทเลย นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่านะครับมีโอกาสมีเกณฑ์สูงที่ชาวราศีพฤษภจะมีบุตรมีทายาทมีตัวเชื่อมความสัมพันธ์ความรักเพิ่มเข้ามามีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มเข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่าความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยนะครับความรักเป็นไปด้วยความราบรื่นมีชีวิตชีวาแฮปปี้มีความสุขคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากินประกอบอาชีพธุรกิจกิจการต่างๆนะครับทำให้ ฐานะของครอบครัวดีขึ้น นะครับส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจพบเจอเนื้อคู่แต่คนที่เข้ามาหาคนโสดส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีรูปร่างนะครับกำยำรูปร่างแข็งแรงนะครับเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับชอบดูแลสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเขาก็จะชักนำท่านให้ดูแลสุขภาพออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองเลยก็จะเป็นเรื่องดีส่วนคนที่ออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองเป็นประจำอยู่แล้ว นะครับเมื่อได้คู่ครองที่มีความรักในการออกกำลังกายรักในการดูแลสุขภาพอันนี้มันก็จะส่งเสริมกัน นะครับทำให้ความรักการสานความสัมพันธ์เป็นไปได้ด้วยดีและมีโอกาสนะครับที่ชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะจะได้ตกลงปรงใจมั่นหมายใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน นะครับอันนี้คือ ดวงนะครับในเรื่องของความรักที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลทั้งมวลนี้นะครับคือดวง ชะตาของชาวราศีพฤษภนะครับตลอดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอให้ชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอบคุณและสวัสดีครับ